นัยนา เดินมาได้ยินที่อบต.ชัยผู้เป็นผัว นินทาตัวเองให้เพื่อนฟัง ก็ควันออกหู ทนแอบฟังต่อไปไม่ไหวรีบปราดเข้าหาอบต.ชัยทันที พร้อมทั้งชี้หน้าด่า ไอ้ชัย วันๆไม่คิดจะทำอะไรเลยหรือ กินแต่เหล้า คบเพื่อนก็มีแต่เพื่อนชั่วๆ ขี้เหล้าทั้งนั้น ก่อนที่จะหันหน้ามาพูดกับผู้ช่วยจ่อยด้วยเสียงดัดจริต ขอโทษนะครับพี่ผู้ช่วย ดิฉันด่าผัวดิฉันนะคะ ไม่ได้พาดพิงถึงคนอื่นค่ะ ผู้ช่วยจ่อยได้แต่ทำหน้าเซ่อๆยิ้มแห้งๆ ทำตัวไม่ถูก ก่อนจะเอ่ยเสียงลอดไรฟันออกมาอย่างไม่เต็มใจ ไม่เป็นไร เรื่องของผัวเมียพี่ไม่ถือหรอก ก่อนที่นัยนาจะหันหน้าไปทางอบต.ชัยแล้วบ่นต่อ ลูกผัวคนอื่นเขาเข้าวัดฟังธรรม งดเหล้าเข้าพรรษา ในสมองของเองเคยคิดจะงดกับเขาบ้างไหม ไม่ใช่แค่คิด ข้าทำแล้วด้วย แสนชัยตอบ ทำตอนไหนข้าไม่เคยเห็นเองงดไม่กินเหล้าสักวันเลย งดตอนไหนเองว่ามาสินัยนาถามต่อ แสนชัยจึงตอบออกไปว่า ก็ก่อนวันเข้าพรรษา ข้าตั้งใจจะงดเหล้าเข้าพรรษา ก็เลยคิดว่าจะกินวันสุดท้าย ออกพรรษาค่อยว่ากันอีกที แต่ส่งท้ายหนักไปหน่อยหลับไม่รู้ตัว รู้สึกตัวตื่นมาอีกที ก็ได้ยินข้างบ้าน เขาจุดประทัดฉลองออกพรรษากัน ข้าก็รีบลุกขึ้นได้ จับมอเตอร์ไซค์บิดมาร้านลุงแสงนี่ไงเล่า นัยนาได้แต่อึ้งอ้าปากค้าง กับเหตุผลของแสนชัย ไอ้ผัวบ้า เขาจุดประทัดฉลองออกพรรษาที่ไหนกัน นั่นมันเสียงประทัดงานศพยายสา คนข้างบ้านเราไง แกป่วยติดเตียงมาตั้งนานแล้ว ตายเมื่อตอนเช้านี่ ข้าว่าจะมาชวนเองไปช่วยงานศพแกนี่แหละ อบต.ชัยแกล้งทำหน้างง อ้าวเหรอ ข้าก็นึกว่าออกพรรษา งานศพหรอกเหรอ ปัดโทษเอ้ยเสียความตั้งใจอีกแล้วปีนี้ ผู้ช่วยจ่อยขำไม่หยุดกับความพริ้วขั้นเทพของเพื่อน อบต.ชัยพร่ำต่อไปว่า ยายสานะยายสา คนอุตส่าห์ตั้งใจจะทำดี งดเหล้าเข้าพรรษาแท้ๆ มาตายอะไรตอนนี้ ทำข้าเสียความตั้งใจหมด เอาไว้อย่างน้อย ข้าก็งดเหล้าได้ตั้ง1 วันเต็มๆละวะ ถือว่ามีความตั้งใจแล้วใช่ไหมมีจ๋า นัยนามองหน้าอบต.ชัยด้วยความเบื่อหน่ายแล้วเอ่ยว่า ไอ้คุณผัวขา ที่เองนอนนอนทั้งวัน ไม่กินข้าวกินปลานั้น เขาไม่เรียกว่างดเหล้านะ เจ้าค่ะ เขาเรียกว่าอาการของคนแห้งเหล้าไอ้ผัวบ้า ผู้ช่วยจ่อยหัวเราะด้วยความชอบใจ ที่รู้ทันกันหมด ของชีวิตคู่สร้างคู่สมคู่นี้อบต.ชัยจึงแกล้งพูดไปว่า อ๋อนี่เหรอที่เขาเรียกว่าแฮงเหล้า ข้าเพิ่งรู้ เพิ่งเคยเป็น มิน่าละข้าถึงรู้สึก อูอูอาอามันเป็นอูอูอาอา จังซี่มันต้องถอน จังซี่มันต้องถอน มาลุงแสงเอามาอีกแบน นัยนาตาเขียวใส่ทันที พอได้แล้วกลับบ้านได้แล้ว ขออีกแบนเดียวหมดแบนนี่ก็กลับแล้วมีจ๋า อบต.ชัยทำท่าอ้อน กลับก่อนเลยเดี๋ยวตามไป นัยนา มองผู้เป็นผัวด้วยความระอา แล้วพูดว่า เองเปลี่ยนไปเยอะนะไอ้พี่ชัย ไม่เหมือนคนก่อนที่ข้าเคยรู้จัก คนดีที่ข้าอยากแต่งงานอยากใช้ชีวิตอยู่ด้วย เองจำวันเก่าๆ ก่อนเราแต่งงานกันได้ไหม จำได้สิอบต.ชัยตอบ ข้ายังจำได้ไม่ลืมเลย วันที่พ่อของเองจับได้ว่า เราสองคนมีอะไรกัน แล้วท่านถามว่า ข้ารักเองไหม จะยอมแต่งงานกับเอง หรือจะยอมติดคุก ข้าก็ตอบว่า ข้ารักเองเต็มใจพร้อมจะแต่งงานกับเอง ข้ามาทบทวนนึกดู ถึงเรื่องเก่าๆของเรา แล้วก็นึกขำนะว่าไหม นัยนา ทำท่าซึ้งน้ำตาคลอ ถามด้วยน้ำเสียงสอง ขำอะไรเหรอ อบต.ชัยนิ่งพักหนึ่ง ก่อนตอบ ก็ขำตัวเองนะสิ นี่ถ้าวันนั้นข้าตอบว่า ข้ายอมติดคุกนะ ป่านนี้ข้าคงพ้นโทษ ออกมาเป็นอิสระแล้ว คงไม่ต้องมาทนอยู่กับเอง เมื่อติดคุกตลอดชีวิตแบบนี้ นัยนาโกรธเลือดขึ้นหน้า ไอ้ชัย มึงตาย แต่ไม่ทันอบต.ชัยแล้ว เพราะออกสตาร์ท ใส่เกียร์หมาไปได้100 เมตรแล้ว ผู้ช่วยจ่อยมองตาม คู่กัดคู่นี้อย่างขำๆ เรื่องราวของในวันนี้อบต.ชัยกับนัยนาก็พักเบรกเอาไว้ก่อนถ้าอยากรู้ว่า พรุ่งนี้จะมีอะไรวุ่นวายมากไปกว่านี้โปรดกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน ได้สร้างสรรค์ผลงานกันด้วยนะครับ